โปรตีนเกษตร อาหารทางเลือกที่หลายคนนิยมกินเพื่อทดแทนการกินเนื้อสัตว์ โปรตีนเกษตรกินเพื่อลดน้ำหนัก ลดไขมันได้หรือไม่ และบุคคลใดควรระวัง ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามกับหัวหน้าฝ่ายกระบวนการผลิตและแปรรูป สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
โปรตีนเกษตรเนี่ยค่ะเป็นแหล่งโปรตีนจากพืชนะคะที่ทดแทนเนื้อสัตว์ซึ่งมีปริมาณโปรตีนเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ 50% แต่ว่าโปรตีนเกษตรเนี่ยไม่ได้ประกอบด้วยโปรตีนเพียงอย่างเดียวยังประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรตดังนั้นในการที่เราเลือกรับประทานโปรตีนเกษตรเนี่ยค่ะก็ต้องพึงระลึกไว้ว่าเราก็รับประทานคาร์โบไฮเดรตไว้ด้วย
หลักสำคัญเมื่อกินโปรตีนเกษตร คือกินอาหารอย่างสมดุลครบถ้วน
ดังนั้นแต่ละมื้อค่ะเราก็ควรจะทำให้เมนูมันสมดุลรับประทานผักหรือผลไม้เพื่อให้ได้สารอาหารครบถ้วนในแต่ละมื้อค่ะ
โปรตีนเกษตรกินเพื่อลดน้ำหนักได้ไหมครับ
โปรตีนเกษตรก็อาจจะเป็นแหล่งโปรตีนหนึ่งที่เป็นทางเลือกในการที่จะรับประทานเพื่อลดน้ำหนักเนื่องจากมีไขมันต่ำเมื่อเทียบกับเนื้อสัตว์บางชิ้นส่วน สามารถรับประทานโปรตีนเกษตรเพื่อรับโปรตีนให้ได้เพียงพอต่อความต้องการในแต่ละวันแต่ว่าในโปรตีนเกษตรเนี่ยค่ะก็ประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรตด้วยนะคะสูงถึง 37% ในโปรตีนเกษตรแห้งดังนั้นก็ต้องคำนึงถึงจุดนี้ด้วยก็ควรจะไปลดสัดส่วนคาร์โบไฮเดรตจากวัตถุดิบอาหารอื่นๆอาจจะต้องตัดคาร์โบไฮเดรตจากข้าวหรือว่าแป้งอื่นๆนะคะออกไปแล้วก็รับประทานให้ครบ5หมู่เลือกวัตถุอาหารให้หลากหลาย
โปรตีนเกษตรกินเพื่อลดคอเลสเตอรอลได้ไหมครับ
ก็โปรตีนเกษตรเนี่ยค่ะผลิตจากโปรตีนถั่วเหลืองเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็มีรายงานการวิจัยนะคะพูดถึงประโยชน์ของการรับประทานถั่วเหลืองเนี่ยว่าอาจจะสามารถลดคอเลสเตอรอลได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าการที่เรารับประทานโปรตีนเกษตรแล้วจะต้องลดคอเลสเตอรอลได้จริงๆค่ะมันเป็นเพียงการศึกษาถึงประโยชน์ในภาพรวมของการรับประทานถั่วเหลืองนะคะเราไม่ควรคาดหวังว่าการที่เรารับประทานโปรตีนเกษตรจะทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดของเราเนี่ยมีค่าลดลง
โปรตีนเกษตรกับวัตถุดิบก็ต้องคำนึงถึง
สำหรับวัตถุดิบในการผลิตโปรตีนเกษตรเนี่ยก็คือเราใช้โปรตีนพืชเป็นหลักโดยส่วนใหญ่จะใช้โปรตีนจากถั่วเหลืองซึ่งวัตถุดิบแป้งโปรตีนถั่วเหลืองนะคะที่ใช้ในการผลิตโปรตีนเกษตรเนี่ยกลุ่มหนึ่งเนี่ยมีการผ่านการตัดแต่งพันธุกรรมนะคะหรือว่า GMO กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่ม non GMO ก็คือไม่ผ่านการตัดแต่งพันธุกรรมดังนั้นผู้บริโภคที่มีความกังวลในเรื่องของการรับประทานผลิตภัณฑ์โปรตีนถั่วเหลืองที่มาจากการทำ GMO เนี่ยก็อาจจะเลือกรับประทานโปรตีนเกษตรได้ด้วยการอ่านจากข้างถุงอะค่ะว่าเขามีการใช้แป้งที่เป็นวัตถุดิบที่เป็น non GMO หรือเปล่า
โปรตีนเกษตรผู้ป่วยควรคำนึงถึงปริมาณ
จริงๆแล้วสำหรับผู้ป่วยเฉพาะโรคบางโรคเช่นโรคไตอะค่ะเมื่อเลือกจะรับประทานโปรตีนเกษตรเป็นแหล่งโปรตีนทดแทนเนื้อสัตว์ก็อาจจะต้องมีการคำนึงถึงปริมาณที่เหมาะสมอะค่ะเนื่องจากผู้ป่วยโรคไตเนี่ยในบางกลุ่มอาจจะต้องมีการจำกัดการรับประทานโปรตีนแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยเนื่องจากโปรตีนเกษตรเนี่ยประกอบไปด้วยฟอสฟอรัสค่อนข้างเยอะค่ะดังนั้นผู้บริโภคกลุ่มเดียวกันก็คือโรคไตเนี่ยก็อาจจะต้องคำนึงถึง ปริมาณฟอสฟอรัสที่จะได้รับจากการบริโภคโปรตีนเกษตรค่ะ
โปรตีนเกษตรผู้ที่แพ้ก็ควรหลีกเลี่ยง
ผลิตภัณฑ์โปรตีนเกษตรเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยสามารถรับประทานได้ในทุกเพศทุกวัยนะคะในทุกช่วงอายุเนื่องจากเป็นแหล่งโปรตีนจากพืชที่สามารถรับประทานได้แต่ว่าข้อควรระวังก็คือคนบางกลุ่มอะค่ะที่ไวต่อสารก่อภูมิแพ้จากถั่วเหลืองอาจจะต้องหลีกเลี่ยงในการรับประทานนะคะ
และโปรตีนเกษตรมีข้อจำกัดในการปรุงไหมครับ
สำหรับการใช้ผลิตภัณฑ์โปรตีนเกษตรในการปรุงเป็นอาหารนะคะจริงๆไม่ได้มีข้อจำกัดว่าควรจะนำไปใช้ในเมนูต้มผัดนึ่งหรือทอดนะคะขึ้นอยู่กับว่าผู้บริโภคเนี่ยอยากรับประทานเมนูอาหารแบบไหนก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์โปรตีนเกษตรนำไป apply ได้อาจจะใช้เป็นวัตถุดิบหลักโดยตรงไม่ว่าจะเป็นการผัดกะเพราหรือทำเป็นแกงผัดต่างๆก็คือเป็นการทดแทนเนื้อสัตว์โดยตรงไปเลยหรือว่าอาจจะขึ้นรูปใหม่เปลี่ยนรูปร่างของมันให้ดูน่ากินมากขึ้นเช่นทำเป็นคล้ายๆผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์แปรรูปไปใส่ในไส้กรอกไส้อั่วหรือว่าหมูยอต่างๆได้ค่ะสำหรับผู้บริโภคที่ต้องการลดการรับประทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยผลิตภัณฑ์โปรตีนเกษตรเนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะคะเพราะว่ามีโปรตีนค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ยังประกอบไปด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นเนี่ยครบถ้วนดังนั้นเพื่อให้ร่างกายเราได้สารอาหารครบถ้วนนะคะเราก็สามารถเลือกโปรตีนจากพืชคือโปรตีนเกษตรตัวนี้นำไปประกอบอาหารแล้วก็สามารถรับประทานได้ค่ะ
ส่วนหนึ่งในปัจจัยสำคัญคือการรับประทานอย่างเข้าใจหลากหลายและพอดีนะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา @sureandshare ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ หลงเชื่อข่าวปลอมบนโลกออนไลน์ระวังจะตกม้าตายแบบไม่รู้ตัวนะครับผม
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม